สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไตรเทพ Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาตีบอสหายนะโลกนะครับ วันนี้จะเป็นบอสอ่าเต้าตะขาบอาวุโสนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือตะขาบอาวุโสนะครับอ่าหลังจากนั้นเนี่ยเราไปกดสแกนศัตรูตรงนี้ก่อนนะครับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์กระหน่ำของเรานะครับ ทั้งทีมนะครับวันนี้ผมโชคดีมากผมกดสี่ครั้งครับ ผมได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ไปลุยกันเลยครับ โอเค ตะขาบอาวุโสนะครับ อ่า ผมใช้เซตนี้นะครับ ก็จะมี อ่า หน้ากากวานนะครับ แล้วก็มีดรจีนัทนะครับ มีบิทคิง แล้วมีโซนิกนะครับ มีบลอส แล้วก็มีฟูไคเกานะครับ ตัวหลักของเราฟูไคเกานะครับ ไว้สำหรับลดการโจมตีของตะขาบอาวุโสนะครับ ตรงนี้ โอเค คอก็เป็นคอของจีนัทนะครับ ตรงนี้ โอเค ไปเลยเลยครับ โอเคครับ อ่า บอสตะขาบอาวุโสนะครับ เป็นบอสเคสที่แข็งแกร่งตัวหนึ่งครับ สำหรับคลาส S นะครับ <coughs> อ่า turn ที่หนึ่งนะครับ ผมใช้โซนิกครับ ตีธรรมดานะครับ เพื่อติด skill บทขยี้นะครับ อ่า แล้วก็หลังจากนั้นใช้ อ่า ดรจีนัทนะครับ ตอนนี้มี skill skill อยู่ห้านะครับ ผมใช้ดรจีนัทนะครับ อ่า เพิ่ม damage ให้กับตัว อ่า นัก อ่า ฟูเฮหน้ากากวานนะอ่า
もう終わりだ。
โบลอสนะครับ โอเค ตีธรรมดานะครับ แล้วก็โบลอสนะครับ ulti นะครับ นี่ครับล้านสองนะครับ หน้ากากหวานตีธรรมดานะครับ เราก็จะติด skill กระดูกหักนะครับ เสือก็จะได้ตามนะครับ อ่า แล้วก็ฟูเกาตีธรรมดานะครับ ก็จะลดโจมตีนะครับของตัว อ่า ตะขาบอาวุโสนะครับ อืม ผมโดนแค่สามแสนสองนะครับ ถามตัวหน้านะครับ ต่อไปครับ turn ที่สองนะครับ ก็โซนิกครับ ตีธรรมดาติดบล็อกขยี้นะครับ แล้วก็เสือจะไล่ตามแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ดรจีนนะครับ heal นะครับ heal ให้ฟูเคเกานะครับ อ่า heal ให้ฟูเคเกานะครับ
もう
เพื่อ
終わりだ。
เพิ่มเลือดให้กับฟูเคเกานะครับ หลังจากนั้นก็ฟูเคเกาตีธรรมดานะครับ อ่า แล้วก็เห็นการลดโจมตีลดลงนะครับ ตรงนี้ อ่า ตัวเสือนะครับ ตีธรรมดานะครับ อ่า หลังนั้นเราก็เหลือ skill อยู่ห้า point นะครับ ให้หน้ากากหวานกับตัวโบลอนนะครับ จัดการนะครับ หน้ากากหวานไปเลยลูกพ่อ
僕は。
หนึ่ง สอง สาม สามทีครั้งสี่นะครับ แล้วก็เสือไล่ตามนะครับ ห้าแสนหกนะครับ หลังจากนั้นโบลอนนะครับ ผมตี ulti นะครับ โบลอนลูกเตะราชัน ไปเลยลูกพ่อ ล้านแปดนะครับ โหแรงมากนะครับ แล้วก็ผมก็โดน ulti ของ turn ที่สองของตะขาบอาวุโสนะครับ ล้านสองนะครับ ปกติเราจะโดนประมาณล้านห้าครับ ล้านหกนะครับ นี่ลดได้พอสมควรนะครับ ตรงนี้ อ่ะ ตีธรรมดานะครับ turn ที่สามนะครับ โอเค เสือไล่ตามนะครับ อ่ ต่อไปนะครับดรจีนัทนะครับฮิลนะครับฮิลให้กับ อ่าตัวเองแล้วกันนะครับ
もう終わりだ。
พอดรจีนัทฮิลเนี่ยโบลอสก็เลือดเพิ่มด้วยนะครับเห็นไหมครับถ้าเกิด skill ของโบลอสเนี่ยถ้าเกิด อ่าเมื่อไหร่ที่โบลอสยืนเนี่ยแล้วมีเพื่อนมีการเพิ่มเลือดตัวเองนะครับทำให้โบลอสก็จะเพิ่มเลือดตัวเองไปด้วยนะครับตรงนี้ โอเคเสือนะครับตีธรรมดานะครับ อ่าเราจะเหลือ skill อยู่สามตัวนะครับ รอบที่รอบถัดไปนะครับอ่า ulti ครับ
僕はそう。
หน้ากากหวาน ulti นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับสองล้านสองนะครับแล้วก็เสือไล่ตามห้าแสนนะครับ อ่าฟูเกาครับตีธรรมดานะครับอ่าโจมตีของตัวตะขาบอาวุโสนะครับ โบลอนนะครับตี ulti นะครับลูกเตะราชันไปเลยลูกพ่อ ล้านสี่นะครับโอเค ผมโดนไปสี่ล้านสี่นะครับเพิ่มขึ้นนิดหน่อยไม่เป็นไรครับต่อไปครับผมฮิวให้กับ turn สุดท้ายนะครับผมฮิวให้กับฟูเคเกานะครับ
もう終わりだ。
โอเค ฟูเคเกาโบลอนเลือดก็จะเพิ่มนะครับตรงนี้ โซนิกตีธรรมดานะครับ ปกติโซนิกตีธรรมดาผมใส่เซตศูนย์นะครับมันก็เลยทำให้เลือดเพิ่มให้กับทาง ตัว โซนิกด้วยนะครับแล้วก็โบลอสก็เลือดเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับตรงนี้เลือดโบลอสนี้เต็มนะครับฟูเกานะครับอ่าตี ธรรมดานะครับ ปกติแล้วตัวฟูเกาเนี่ยตีธรรมดาบางทีอาจจะติดกัดก่อนด้วยนะครับถ้าโชคดีนะครับตรงนี้ อ่าตอนนั้นแหละเสือครับตีธรรมดาครับ โอเคห้าแสนหกนะครับ เหลือสองชุดสุดท้ายนะครับ หน้ากากหวานลูกพ่อตีละหนึ่งสองสามสามทีครับล้านสองครับเสือไล่ตามอีกสี่ล้านหกนะครับตรงนี้
僕はそう。
โอเคโบลอสผมก็เตะลูกเตะราชันไปเลยลูกพ่อ เตะให้จุก ล้านสี่นะครับ โอเคอันนี้ก็จบช่วงที่สองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะเข้าจบช่วงที่หนึ่งนะครับ จะเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับตรงนี้ ตัว ตะขาบอาวุโสนี่ก็จะตัวขยายใหญ่ขึ้นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มี skill กระหน่ำติดตัวของตัวตะขาบอาวุโสด้วยครับอันนี้ชุดนี้ผมใช้ ผมเปลี่ยนเป็น ใช้ ชุดเดิมแล้วกันนะครับ โอเคไปเลยครับ โซนิกนะครับ skill ผมมีสี่นะครับโซนิกตีธรรมดานะครับ อ่าจะเห็นว่าตะขาบอาวุโสติดบทขยี้นะครับ อ่าหลังจากนั้นเนี่ยผมต้อง heal นะครับ heal ให้กับอ่า โซนิกแล้วกันนะครับ
もう終わりだ。
โอเคแล้วก็โบลอสเลือดก็จะเพิ่มนะครับตรงนี้ ตีธรรมดานะครับ หน้ากากหวานนะครับตีธรรมดานะครับ เสือก็จะไล่ตามนะครับผมเก็บ skill ให้โบลอสเตะนะครับอันนี้ก็ตีธรรมดานะครับกัดก่อนด้วยนะครับโอเคโชคดีมากเลยครับ โบลอสนะครับตี ulti ครับลูกเตะราชันไปเลยลูกพ่อ ล้านสามนะครับ แล้วก็เสือก็ไล่โจมตีนะครับโอเค ต่อไปนะครับ turn ที่สองนะครับก็โซนิกตีธรรมดานะครับแล้วก็โซนิกก็เลือดก็เพิ่มด้วยนะครับ นี้ โอเคครับ ผมฮิวให้กับ อ่า รอบนี้ผมฮิวให้กับตัว ฟูเคเกาแล้วกันนะครับ
もう終わりだ。
โอเค ฟูเคเกาก็ขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งนะครับ ก็ตีธรรมดานะครับ เพื่อลด damage การโจมตีนะครับ โอเค เสือตีธรรมดาครับ ผมเหลือ skill อีกห้า point นะครับ ก็ให้สองช็อตสุดท้ายของผมนะครับตรงนี้ หน้ากากหวานนะครับ
僕はそう。
ulti เลยครับลูกพ่อห้าที่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ทีล้านหกนะครับ โอเค เสือได้โจมตีครับห้าแสนนะครับ ลูกเตะราชันไหมแล้วครับ โอ้ลอส ลูกเตะราชันลูกพ่อไปเลยครับ ล้านห้าครับ โอเค อ่า turn ที่สามนะครับ ตรงนี้ ก็ตีธรรมดานะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตีติดบทที่นะครับ แล้วก็เสือไล่ตามนะครับนี้ ทีนี้หน้ากากหวานผมเลือดใกล้หมดแล้วนะครับ ผมเอาฮิวให้กับหน้ากากหวานนะครับ
もう終わりだ。
พอฮิวหน้ากากหวานปุ๊บโบลอสก็เลือดก็เพิ่มนะครับ โอเค หน้ากากหวานครับ ulti ครับ
僕は。
หนึ่ง สอง สาม สี่ สองล้านสองนะครับ อ่า เสือไล่ตามนะครับ เสือตีธรรมดาครับ โอเคแล้วก็ฟูเคเกาตีธรรมดานะครับ ก็โบลอสครับ ลูกเตะราชันนะครับ ไปเลยลูกเตะลูกพ่อเตะให้มันจุก โอเคล้านหกนะครับ โซนิกผมก็ กลับบ้านเก่าแล้วนะครับ ตรงนี้ โอเคไม่เป็นไรครับ มีตัวแทนขึ้นมานะครับ โอเคผมจะฮิวให้กับตัว อ่า ให้ฮิวให้กับหน้ากากหวานนะครับ
もう終わりだ。
โอเค เดี๋ยว turn ต่อไปผมจะเอาเสือออกนะครับ เพราะว่าเลือดน้อยละแต่โจมตีก็จะมันสะท้อนเนี่ยมันจะไม่ได้โจมตีนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอา อ่า ตัวใหม่ๆลงนะครับ เพื่อให้เลือดมันเต็มนะครับ ตรงนี้ โอเค หน้ากากหวานนะครับ ulti ครับ
僕は。
หนึ่ง สอง สาม สามทีครับล้านหกนะครับ แล้วก็เสือไล่ตามนะครับ ตีธรรมดาครับเสือ ก็ฟูไคเกาครับตีธรรมดาครับ หลังจากนั้นโบลอสครับลูกเตะราชันครับ ไปครับลูกเตะราชันลูกพ่อหนึ่ง ปาบ ล้านสี่ครับโอเค โอเคครับ จบ turn ที่สองนะครับ ต่อไปครับ turn ที่สามนะครับ ช่วงที่สามนะครับ ตรงนี้ ตัวตะขาบอาวุโสก็จะแข็งแกร่งขึ้นครับ ตัวใหญ่ขึ้นด้วย โอเค ผมขาดผมขาดสายอุปกรณ์ครับ เอานี่ครับสติ๊กเกอร์ลงนะครับ แล้วก็จีนัทนะครับ ผมไม่เอาแล้วครับ ผมเป็นคอจักรพรรดิเด็กแทนนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงนะครับ ผมเอาเป็น สายไหนก็ได้นะครับ งั้นผมเอา ดวงแล้วกันนะครับ ก็โปเกเกาอยู่หลังครับ โอเค เสร็จนี้นะครับ มาเลยครับ โอเคครับ อันตีครับ เด็กครับ ทีมเมทครับ ติด skill critical กดขยี้ โอเค ผมก็จะได้ point มาสองจุดนะครับ คอของเด็กนะครับ ต่อไปครับ ก็ ulti เลยครับ
僕は。
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ของล้านตาลนะครับ โอเค คุ้มอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ ธรรมดานะครับ โบราผมไม่รอดนะครับ โอเค อันตีครับด้วย โอเค turn ที่สองนะครับ ตรงนี้ อ่าติดครับ ulti นะครับ พอ skill เหลือนะครับ เหลือแค่สองตัวละครนะครับตรงนี้ โอเค ulti นะครับ ulti คือยื้อ turn นะครับด้วง อันนี้ ulti โฮสนะครับ ล้านสองนะครับ ตรงนี้ ไม่เป็นไรครับ ยื้อ turn อยู่ครับ turn ที่สามนะครับด้วง ความหวังของหมู่บ้านนะครับ เชดยังอยู่ครับ turn ที่สี่นะครับ ผมอยู่ถึง turn ที่สี่นะครับ ตรงนี้ ไปเลยลูก ทำ damage หน่อย ulti ของตะขาบอาวุโสนะ ไม่รอดแล้วนะครับ จบ turn พอดีนะครับ โอเค ดูที่เท่าไหร่ครับ ห้าสิบเอ็ดล้านนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ตรงนี้ โอเค อันนี้ก็คือการตีตะขาบอาวุโสนะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆชอบครับ กดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทำคลิปต่อๆไปนะครับ งั้นวันนี้ อ่า สวัสดีครับ